เจริญพรท่านผู้ชม วันนี้ พาทีมงานครับจากศูนย์ปฏิบัติธรรมมาบเอื้อง มา โชว์ผลงานนะครับการทำ เศรษฐกิจพอเพียงหรือป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่างป่าห้าระดับ นะครับในบ้านจัดสรรของ Villa Forest ครับท่านผู้ชมครับ โชว์ให้ท่านเห็นว่าสองตารางเมตรเท่านั้นครับแต่สวยงาม ซึ่งเป็นป่ากินได้ท่านผู้ชมครับ สูงกลางเตี้ยเรี่ยดินไม้หัว นี่สองตารางเมตรท่านผู้ชมครับซึ่งเป็นบ้านทาวน์โฮม เรามีคอนเซปต์ที่จะทำให้ทาวน์โฮมทุกหลังเนี่ย มีคอนเซปต์ของเศรษฐกิจพอเพียงก็คือสามารถ ปลูกไม้สูงกลางเตี้ยเรี่ยดินไม้หัว นะสามารถที่จะ ประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้านได้นะครับอย่างแปลงนี้เราจะมี ตั้งแต่ไม้สูงนะครับคือไม้ นี่คือไม้พยูงครับท่านผู้ชมครับ เป็นสิริมงคลพยูงชีวิตพยูงบ้านพยูง อนาคตของเขานะครับซึ่งเป็นไม้มงคล วางแผนเอาไว้ปลูกในตารางสองตารางเมตรนะครับไม้หอมมะลิอย่างที่ท่านก็รู้นะครับ กลางเตี้ยอย่างเช่นพิลังกาสานี่ก็ไม้สิริมงคลสามารถกินได้ด้วยคณะคะน้าก็ถือว่าเป็นไม้เตี้ยนะครับเรี่ยดิน ซึ่งเราก็ปลูกพวกแว่นแก้วนะครับ แล้วก็ปลูก ไม้ที่เลื้อยเลี่ยดินกินได้นะครับท่านผู้ชมครับ ครับนั่นก็คือแคฝรั่งครับกินได้ด้วยครับนี่คือแคฝรั่ง นะพิลังกาสาคือตัวนี้ครับกินได้สมุนไพรนะครับกระดิ่งนางฟ้าไม้สวยงามท่านผู้ชมสิริมงคลครับ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังครับว่าเรามีพื้นที่น้อยแต่ก็ปลูกทุกอย่างที่กินได้ นะครับส่วนใหญ่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่นี่ นะครับที่กินได้นี่คือ คอนเซปต์ของเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับภายใต้ ป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่างนะครับหรือป่าห้าระดับครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม TikTok ของหลวงพ่อดรสังคมครับนี่คือ ป่าสามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่างนะครับตามแนวทางพระราชดำริสูงกลางเตี้ยเร่ดินไม้หัวในพื้นที่เล็กๆแต่เราก็สามารถทำได้ครับท่านผู้ชม ดังนั้น พื้นที่บ้านจัดสรร แม้จะเล็กน้อยถ้าหากเราออกแบบ ตามแนวทางพระราชดำรินะครับคือให้มีกินมีอยู่มีใช้นะครับแล้วก็ปลูกป่าห้าระดับสูงกลางเตี้ยเรี่ยดินแล้วก็จะสามารถใช้พื้นที่ได้อย่างสมบูรณ์และเกื้อกูลต่อสิ่งแวดล้อมนั่นก็คือไม้ไม้สูงท่านผู้ชมครับขอบ